สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่1 เมษายน 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้วันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนะครับแนวทางก็จะวางให้ท่านผู้ชมได้รู้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับตามนี้นะครับเราไปชมกันเลยนะ เปิดเลขให้ดูแล้วก็คุยเรื่องอื่นได้เนาะไม่ต้องมาฟังประมาณนี้นะครับ ครับ วันที่1นะครับ1 เมษายน 2568 นะ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะ9กับ0นะครับ9กับ0นะครับ9339 9449 9559 9669 9779นะครับ3003 4004 5005 6006 7007สีเหลืองคือเด่นนะครับเก็บไปนะ เก็บไปนะครับเก็บไปนะ ครับติดต่อนะตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีแต่เหตุได้คิด double double นะครับทั้งรัฐบาลทั้งนิเคอินะครับโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ